กับเช่นเคยในช่วงข่าวไอทีนะครับ คนไทยชนะคดีละเมิดสิทธิบัตร Siri Apple ชดใช้เงิน ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ ศาลสูงสุดของสหรัฐได้พิพากษาให้บริษัท Dynamic Advance เจ้าของสิทธิบัตรซึ่งหนึ่งในเจ้าของสิทธิบัตรเป็นคนไทยคือรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วีระบุญจริง โดยได้ชนะคดีละเมิดสิทธิบัตร Siri ให้กับ Apple ชดใช้เงินนะครับ ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ แปดร้อย ล้านบาทให้กับคนไทยคนนี้นะครับ คดีความดังกล่าวนะครับที่กล่าวขึ้นข้างต้นเป็นการฟ้องร้องที่เกิดขึ้นจากสิทธิบัตรหมายเลข ยู เอส เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด เก้าแปด บี สอง ซึ่ง Siri ได้นำไปใช้โดยเจ้าของสิทธิบัตรก็คือ Professor Cheng Hu นะครับของจีน ในฐานะอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ตามหลักวิชาการ และเจ้าของวิทยานิพนธ์นี้ก็คือรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วีระบุญจริง ซึ่งในขณะนั้นเป็นนักศึกษาปริญญาเอกของ Rensselaer Polytechnic Institute ที่ทรอย นิวยอร์ก สิทธิบัตรหรือ Patent หมายถึงหนังสือสำคัญที่รัฐออกให้เพื่อคุ้มครองการประดิษฐ์หรือ Invention หรือการออกแบบผลิตภัณฑ์หรือ Product Design ที่ลักษณะตามที่กฎหมายกำหนด เป็นสิทธิพิเศษให้ผู้ประดิษฐ์คิดค้นหรือผู้ออกแบบผลิตภัณฑ์ มีสิทธิที่จะผลิตสินค้าจำหน่ายสินค้าแต่เพียงผู้เดียว ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง การประดิษฐ์หรือ Invention หมายถึง ความคิดสร้างสรรค์เกี่ยวกับลักษณะองค์ประกอบ โครงสร้างหรือกลไกของผลิตภัณฑ์ รวมทั้งกรรมวิธีในการผลิตการรักษา หรือปรับปรุงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ให้ดีขึ้น หรือทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่ขึ้นมาที่แตกต่างไปเดิม ใครใช้ iPhone ต้องรู้จัก Siri เสียงหญิงสาวที่คุยกับเราเป็นภาษาไทย ซึ่งเป็น เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ ที่เป็นเหมือนเลขาส่วนตัวให้เราใน iPhone แถมยังคุยเล่นเพื่อแก้เบื่อได้ด้วย สารภาพว่าทนายเองก็เพิ่งรู้ว่า Siri เป็นผลงานของคนไทย ปัจจุบันท่านเป็นนักวิจัยและอาจารย์ สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ คณะวิทยาศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ อันนี้เป็นทั้งข่าวไอทีและสาระรู้ของคนไทยนะครับ ส่วนนี้ในช่วงข่าวไอทีห้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามรายการชุดนี้และผมสวัสดีครับ